สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่ก็ มาอัปเดตอาการเพชรนะคะ ตาบวม <laughs> มดอีกมาจากไหนอีก เพชรก็อาการยังทรงตัวเหมือนเดิมนะคะ มีแม่ FC ท่านหนึ่ง คือแบบท่านก็เมตตาเพชรนะคะ ก็ โทรมาคุยกับแม่ในเรื่องเพราะว่าคุณหมอบอกว่าเพชรอะ ที่ได้บวมแบบเนี้ย เพราะว่าเพชรขาดโปรตีนนะคะ คุณแม่ท่านนี้ก็เลยแนะนำว่าให้แม่ไปซื้อ ไอ เบรนเนอร์สำหรับเด็กนะคะ เบรนเนอร์เสริมโปรตีนสำหรับเด็กอะค่ะ มาป้อนให้เพชรนะคะ แบบชนิดน้ำอะแต่บังเอิญชนิดน้ำที่ร้านมันไม่มี แม่ก็เลยซื้อแบบเป็นแคปซูลแบบน้ำมันตับปลาค่ะมา แล้วก็มาผสมกันกับวิตามินเสริมภูมิค่ะ เพื่อที่จะป้อนกับให้เพชรกินนะคะ เอาลูกอ่ะ เอาลูก ทำไม แอะ กินนะลูกนะ เป็นไงลูก อาการก็ยังทรงๆเหมือนวันอื่นๆน่ะนะคะ เป็นไงลูก บ๊ายบาย FC ที่ทักทายที่ ทักทายที่ลูก ขอบคุณ FC ทุกท่านมากนะครับ ที่ให้กำลังใจให้ความเมตตากับเพชรตลอดมาเลย เพชรจะสู้ครับ แม่เอาน้ำให้นะแม่ใส่แบบนี้ให้แป๊บหนึ่งลูก อ่ะลูกอ่ะ ทำไงได้ล่ะนะคะ ในเมื่อ เขายังมีลมหายใจอยู่ เราก็ต้องดูแลกันไปจนถึงที่สุดอะนะคะ เวลาที่เหลืออยู่นี่แหละ ใช่ไหมเพชร เผื่อมันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะลูกนะ ถึงแม้จะแค่ 20% แม่ก็หวังอะนะลูกนะ เป็นไงลูก เป็นไง เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง หกย้อย แม่ก็ลืมหยิบทิชชู่มา เป็นไงบ้าง อีกสลิงเดียวแล้วลูก อันเดียวละ เก่งครับ เก่งมากเลย FC ดูหน้าใกล้ๆสิ <laughs> นอนนะลูกนะ โอ้เดี๋ยวแม่เช็ดหูให้นะ เขาก็อีกหนึ่งชีวิต ที่มีความรู้สึก ที่ต้องการความรักความอบอุ่นนะคะ เมื่อ แม่เลือกที่จะรับเขามาดูแลแล้วตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นในวันนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง แม่ก็พร้อมที่จะดูแลเขาจนกว่าเขาจะ สู้ไม่ไหวอะค่ะ จนกว่าเขาจะจากไป แต่ณวันนี้ที่เขายังมีลมหายใจ ก็ต้องดูแลกันไปอะนะคะ ช่วงนี้แม่ก็ ลง คลิปของเพชรบ่อยมากนะคะ ถ้าหากว่า FC ท่านใดที่รำคาญหรือว่าเบื่อก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะจ๊ะ แม่ก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่า มี FC หลายๆท่านที่คอยติดตามข่าวคราวของเพชร ด้วยความรักความเมตตา ก็คือ ทักมา ทางส่วนตัวนะคะว่าเพชรเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่น คอยให้คำปรึกษาในเรื่องยาเรื่องอาหารเสริม ซึ่ง แม่ก็จะต้องคอยอัปเดตอาการของเพชรให้หลายๆท่านที่เมตตาเพชรได้รับทราบนะคะ ถ้าหากว่าท่านใด เบื่อก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะจ๊ะ ไว้ให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวแม่ค่อยอัปเดตความน่ารักน่ารักของเด็กๆในบ้านให้รับชมกันนะจ๊ะ ผิดถูกหรือว่าไม่ถูกใจใครแม่ก็ต้องขออภัยไว้ณ คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ทุกความเมตตาที่ส่งต่อให้กับเพชร ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ติดตามเพชรตั้งแต่แรกๆ ติดตามเด็กๆในบ้านตลอดมา แม่ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านจากใจของแม่เลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ